กราบสวัสดีพี่น้องชาว ไอโฟน สิบสอง ทุกท่านครับ เช่นเคยพบกับผมในวิธีการใช้งาน iPhone สิบสอง แบบ โง่ๆในสไตล์ผมครับ ครั้งนี้เราจะมาดูวิธีการ เรียก Siri ทำอย่างไร ครับ การเรียก Siri ใน iPhone สิบสอง ง่ายมากครับ เพียงแค่เพื่อนๆ ใช้นิ้วครับ กดไปที่ปุ่มปิดหน้าจอแล้วกดค้างไว้ครับ เท่านี้เองครับ Siri ก็จะขึ้นมาแล้วครับ เป็นไอคอน Siri ด้านล่างนะครับ สังเกตครับ Siri จะไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่าที่เป็นเปิดแบบเต็มหน้าจอให้กวนใจเพื่อนๆแล้วครับ ดีใช่ไหมล่ะครับ Siri เวอร์ชันนี้อ่ะ ลองดูครับ เราลองมาคุยโต้ตอบกับ Siri ดูครับ
ฉันไม่เจอแอปที่สามารถจัดการเรื่องนั้นได้เลย
ผมจะมีวิธีการ เรียกคุย
ต้องดาวน์โหลดแอปนั้น
กับ Siri สองแบบครับ เวลาเราจะคุยกับ Siri นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มปิดหน้าจอครับ แล้วเราคุยกับ Siri ได้เลยครับ
ขอโทษด้วยฉันคงทำให้ไม่ได้
Siri วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ สามสิบสอง องศา และต่ำสุดที่ ยี่สิบเจ็ด
อ่ะครับ อีกวิธีหนึ่งครับในการคุยโต้ตอบกับ Siri เรากดไปที่เจ้าปุ่มของ Siri ได้เลย Siri วันนี้ฝุ่นเยอะไหม
ไม่นะ ไม่น่าจะมีฝุ่นในอากาศมากตอนวันนี้
นี่ครับ วิธีการเรียกใช้ Siri ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังวิธีการใช้งาน iPhone สิบสอง แบบ โง่ๆขอบคุณครับ